สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้ค่ะวิชาสุขศึกษา เราจะมา พูดคุยกันในหัวข้อที่เราจะเรียนในเทอมที่สองนะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนในเทอมที่สองนะคะ จะมีอยู่ สามเรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรก ก็คือเรื่องของการรักษาสุขภาพ เรื่องที่สองคือชีวิตปลอดภัย และเรื่องที่สามยาและสารเสพติดค่ะ ในแต่ละหัวข้อที่คุณครูพูดมาเมื่อข้างต้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยได้อีกนะคะ โดยเรื่องของการรักษาสุขภาพ เราจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยสี่เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่ง สุขภาพของเรา เรื่องที่สอง อาหารดีมีประโยชน์ เรื่องที่สาม ของใช้และของเล่น และเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องที่สี่ การเจ็บป่วยและบาดเจ็บ ส่วนเรื่องต่อไปค่ะ หัวข้อใหญ่คือชีวิตปลอดภัย ชีวิตปลอดภัยเราจะแบ่งออกเป็นสามเรื่องย่อยๆนะคะ หนึ่ง คืออุบัติเหตุและการป้องกัน สอง สัญลักษณ์และป้ายเตือน สาม อัคคีภัย และในหัวข้อสุดท้ายค่ะ ยาและสารเสพติดนะคะ เราจะแบ่งเป็นเรื่องย่อยๆสองเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ยาน่ารู้ เรื่องที่สอง ภัยร้ายทำลายชีวิตค่ะ ค่ะ เรื่องแรกคือสุขภาพของเรานะคะ การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ร่าเริง แจ่มใส มีความสุข และมีความปลอดภัยในชีวิต ทำให้เราเป็นคนที่มีสุขภาพดีค่ะ ลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีนะคะ เรามาดูความหมายก่อนว่าคำว่าสุขภาพคืออะไรนะคะ สุขภาพหมายถึงการมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจแจ่มใส มีความสุขในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม และมีสติปัญญา คนเราทุกคนต้องการมีสุขภาพที่ดีค่ะ เพราะสุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดีจะต้องเกิดจากการมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ มีความปลอดภัยในชีวิตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพดีกันนะคะ ข้อแรกค่ะ มีร่างกายที่แข็งแรง มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต แยกแยะผิดถูก อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ยิ้มแย้มแจ่มใส และสุดท้ายค่ะ มองโลกในแง่ดี การปฏิบัติตนให้มีสุขภาพดีนะคะ เราควรที่จะเริ่มตั้งแต่การดูแลตนเอง โดยการปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ มีทั้งหมดอยู่ สิบ ประการนะคะ เรามาดูทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกาย และของใช้ให้สะอาด ข้อที่สอง รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ข้อที่สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย ข้อที่สี่ กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด ข้อที่ห้า งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ ข้อที่หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อที่เจ็ด ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ข้อที่แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ข้อที่เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อที่สิบ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ค่ะ นักเรียนได้รู้จักสุขบัญญัติแห่งชาติไปแล้วทั้งสิบข้อ การบ้านในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนเลือกปฏิบัติตามข้อใดข้อหนึ่ง แล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูในกลุ่มนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่และส่งงานลงในอัลบั้มค่ะ เลือกมาเพียงข้อเดียวนะคะ สุดท้ายค่ะ ก่อนจะจากกันไปนักเรียนอย่าลืมนะคะ คุณครูเตือนอยู่เสมอว่า ให้นักเรียนดูแลตนเอง สวมแมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน หรืออยู่ในที่ชุมชน และอย่าลืมฉีดพ่นแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันเชื้อโควิดค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ